สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมาค่ะ ก็จะมีเป็นสลามซองนะคะนี่นะ ทั้งหมดสองซองนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบตุ๊กตาหัวใจนะคะหนึ่งบอลกระต่ายนะคะ แล้วก็บอลแมวนะ อย่างละชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากยโสธรนะคะ ก็จะมีเป็นกบและดินสอนะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นดินสอกดมิฟฟี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบปากกานะคะ อย่างละด้ามนะคะ แล้วก็จะเป็นยางลบก้อนใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชุมพรนะคะ มีเป็นจัมโบ้บันนะคะกูเดทามะหนึ่งโรซานิโอนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้นะคะเป็นโดนัทมิกกี้เมาส์แล้วก็จะมีเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ แมวนะคะทั้งหมดสองชิ้นสองสี แล้วก็จะเป็นแบบบอลกระต่ายนะคะ สีเหลืองนะหนึ่งกระต่ายใส่แว่นนะคะสองชิ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเด็กทารกนะคะหนึ่งอันนี้นะคะจะเป็นตัวฮีโร่นะคะ ทั้งหมดสองแบบ แกะขนปุยนะคะหนึ่งชิ้น ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ ก็จะมีเป็นกระเป๋าดินสอนะคะกุเดทามะนะคะหนึ่งอันนี้นะคะจะเป็นเทปลบคำผิดโมนิโมนินะคะ แล้วก็จะเป็นแบบไม้บรรทัดนะ อย่างต่อมานะคะเป็นปากกาคู่ อันนี้นะคะเป็นปากกาหลากสี แล้วก็มีเป็นแบบปากกาหัวไม้ยูนิคอร์นดินสอกดนะคะ กบและดินสอนะคะ ปอมปอมปูลิน กบและดินสอกากเพชรนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยางลบแท่งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวฮีโร่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครนายกนะคะ แบบแรกนะจะมีเป็นแบบตัวฮีโร่นะคะ อันนี้ก็จะมีแบบตามนี้เลยนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบโรซานิโอค่ะจัมโบ้โดนัทคิตตี้หนึ่งชิ้นนะคะ ตุ๊กตาหัวใจ อันนี้เป็นตัวฮีโร่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกระต่ายนะคะ ขนปุยนะ อันนี้เป็นกล้วยจิ๋วนะคะ ที่เหลือเป็นสกุชชี่มินินะคะ มีเป็นแบบซาลาเปานะคะ แล้วก็มีเป็นพุดดิ้งอันนี้นะคะ เป็น mini bun choc ball นะคะ mini bun อิโมจิแบบต่างๆนะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นแบบกระต่ายมินิด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ กูเดทามะนะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเทปลบคำผิดนะคะหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ดินสอกดนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบปากกาคู่นะคะ อันนี้เป็นกบหลอดดินสอหมีภูนะคะ แล้วก็ปากกาหลากสีนะคะหนึ่งอันนี้นะคะเป็นแบบปากกาซาลาเปานะคะยางลบแท่งแล้วก็จะเป็นตัวฮีโร่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็แบบแรกนะคะจะมีเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ My Melody นะหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเซตไฮไลท์นะคะพกพานะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบดินสอนะคะกับปากกานะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบแกนด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเทปลบคำผิดนะคะสองชิ้น แล้วก็จะเป็นบอลกระต่ายหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสระบุรีนะคะ จะเป็นแบบสกุชชี่มินินะคะฟ้าแบบไฟนะหนึ่งชุดค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งแปดคนมากๆเลยนะคะ